ถึงนาทีนี้นะคะในวันนี้ก็วันที่ 18 เมษายน ก็เหลือเวลาอีกแค่เพียง 2 สัปดาห์เท่านั้นนะคะที่จะเข้าสู่ช่วงสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมที่นายกรัฐมนตรีนั้นได้ประกาศเอาไว้ว่าจะยุบสภาเพื่อเปิดโอกาสนะคะให้มีการเลือกตั้งซึ่งแน่นอนค่ะว่าในมุมมองของพันตำรวจโททักษิณนี่คือสังเวียนการต่อสู้ครั้งใหม่ค่ะที่จะสามารถช่วยพันตำรวจโททักษิณนั้นกลับประเทศได้
พาผมกลับบ้านด้วยนะครับ พาผมกลับบ้านด้วยนะครับ
พันตำรวจโททักษิณตั้งเป้าเก้าอี้สสสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้สูงถึง 270 ที่นั่งเพื่อสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้พรรคเดียวทั้งนี้ก็เป็นเพราะความเชื่อมั่นในฐานเสียงของคนเสื้อแดงผ่านกลไกเกื้อหนุนของพรรคเพื่อไทยด้วยคำมั่นสัญญาของพันตำรวจโททักษิณเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2554 ที่ได้ให้เอาไว้กับคนเสื้อแดงว่าท่านเลือกพรรคเพื่อไทยหรือร่วมต่อสู้กับพันตำรวจโททักษิณคนเสื้อแดงจะไม่มีทางตายฟรี
พี่น้องที่เคารพครับ พี่น้องของเราวีรชนของเราต้องไม่ตายฟรี พี่น้องของเราวีรชนของเราต้องไม่บาดเจ็บฟรี ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ในการเยียวยาบุคคลเหล่านั้น เพราะบุคคลเหล่านั้นคือผู้บริสุทธิ์
ก็เป็นอิสระเสรีนะคะในการต่อสู้กับสนามเลือกตั้งนะคะถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยนั้นจะชูนโยบายในการคืนความยุติธรรมให้กับคนเสื้อแดงอย่างที่พันตำรวจโททักษิณนั้นได้ระบุแต่กระนั้นก็ตามเนี่ยนะคะเราก็จะต้องมีการพิจารณาควบคู่กันไปด้วยกับนโยบายนิรโทษกรรมทางการเมืองนับตั้งแต่เหตุการณ์ในวันที่ 19 กันยายน ปี 2549 นะคะที่ทางพันตำรวจโททักษิณนั้นได้ไปให้สัมภาษณ์กับ Wall Street Journal เอาไว้เมื่อช่วงวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมาค่ะเนื่องจากว่ามีประเด็นนะคะที่ดูจะขัดแย้งกับการคืนความยุติธรรมให้กับคนเสื้อแดงชนิดที่เรียกว่าไม่ชอบมาพากลค่ะ
His immediate goals include slashing corporate tax rates and pushing for an amnesty for everybody charged with politically linked offenses in the tumultuous 4+ years since a military coup in Bangkok swept him from power.
นี่คือรายงานบทสัมภาษณ์พันตำรวจโททักษิณของ Wall Street Journal ที่แปลความเป็นภาษาไทยได้ว่าพันตำรวจโททักษิณจะผลักดันให้มีการนิรโทษกรรมผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดในเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับการเมืองทั้งหมดนับตั้งแต่รัฐประหารเมื่อปี 2549 เป็นต้นมา ซึ่งก็เป็นไปตามท่าทีของพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่ต้นว่าจะออกพรก.นิรโทษกรรมให้กับพันตำรวจโททักษิณหากได้รับชัยชนะในการจัดตั้งรัฐบาล แต่การให้สัมภาษณ์ของพันตำรวจโททักษิณในครั้งนี้กินความหมายลึกและกว้างกว่าโดยเฉพาะการที่จะนิรโทษกรรมให้ทุกคดีการเมืองตั้งแต่เหตุการณ์ 19 กันยายน 2549 ซึ่งหมายถึงคดีสลายการชุมนุมเมื่อปี 2553 ที่มีฝ่ายคนเสื้อแดง ทหาร ตำรวจ และประชาชนผู้บริสุทธิ์ บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ซึ่งขัดแย้งกับคำสัญญาที่พันตำรวจโททักษิณได้ให้เอาไว้กับคนเสื้อแดงว่าจะไม่ตายฟรี เห็นได้อย่างชัดเจนว่าคำพูดหรือคำสัญญาของพันตำรวจโททักษิณที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาที่ห่างกันแค่เพียง2 วันเท่านั้น สามารถบ่งชี้ได้หรือไม่ว่านี่คือการหลอกใช้คนเสื้อแดงเพียงเพราะทั้งหมดเพื่อให้ตัวของพันตำรวจโททักษิณนั้นได้กลับประเทศเท่านั้น ถึงกระนั้นก็ตาม ในประเด็นดังกล่าวได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเว็บไซต์ไทยฟรีนิวส์ของเครือข่ายคนเสื้อแดงอย่างหนัก โดยเฉพาะข้อความหนึ่งที่ระบุว่า
ที่ท่านให้สัมภาษณ์ว่าจะนิรโทษกรรมนักโทษการเมืองหมายถึงใครบ้าง ถ้าท่านจะนิรโทษแบบเจ้าๆกันไปทั้งสองฝ่าย ถ้าท่านจะนิรโทษคนที่ฆ่าคนมือเปล่า ถ้าท่านจะลืมเหตุการณ์ Killing Field เดือนพฤษภาคม 53 ขอเรียนว่าพรรคเพื่อไทยของท่านจะไม่ได้คะแนนจากคนเสื้อแดงแน่นอน และจะไม่มีใครเห็นท่านในสายตาอีกเลย
งานนี้นะคะพี่น้องคนเสื้อแดงเองก็คงจะต้องพิจารณาใคร่ครวญดูให้ดีแล้วค่ะว่าสำหรับพันตำรวจโททักษิณแล้วมองพี่น้องคนเสื้อแดงนั้นมีค่าอยู่ในสถานะอะไรกันแน่ค่ะ